ค่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับ RattanaTV วันนี้นะคะก็เล่นเกมอยู่ใน Agar.io หรือ Agar.io นะคะก็ หรือ Agar.io นะคะ ก็วันนี้เราก็ใช้ตัว skin รัตนทีวีไปเลยเย้งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะ ไป อ่ะไปดิ ไป อาจจะมีเสียงดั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 ง เยอะอะหมุนอยู่ตรงเนี้ย กินตัวนี้ให้ได้ก่อน เรานะคะจะขอแนะนำนะคะ ใครที่แบบว่าพูดจริงหรือเปล่า โอ้ย ตายเลย <coughs> ใน Agar.io Agar.io นะคะ ซึ่งมันมีอยู่ 9 กลุ่มนะคะ 9 กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะกลุ่มนะคะ คือพวกเราเนี่ย คนที่เล่นเนี่ยเขามีหลายคนใช่ไหมคะ ซึ่งคิดว่าเกิน 90 คนตามตารางที่เขาบอกว่า เราอยู่อันดับที่ 90 ก็คือเราเพิ่งเกิด เพราะว่าคนเล่นมี 90 คนนะคะ ก็เลยบอกว่าที่จริงแล้วคนเนี่ยเยอะกว่า 90 คนอีก เราจะบอกว่าคนเนี่ยเยอะมาก แล้วเราก็กำลังจะบอกว่ามันมีอยู่ 9 กลุ่มด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มในเกมอาก้านะคะ ซึ่งถ้าคนจะไปเล่นต่างมีอุปสรรคมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่นะคะ โอ้โห แบบ เยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะบอกว่าเราอยู่ในกลุ่มสงครามนะคะ ซึ่งใคร ไม่รู้ว่าสงครามมันเหมือนยกตรงไหน <coughs> ก็คือแบบเห็นไหมคะชุลมุนตัวใหญ่เท่านั้น <coughs> อยากอยู่ในกลุ่มคนขี้แพ้อะ คือกลุ่มคนขี้แพ้ก็คือจะมีแต่ตัวเล็กนะคะ นี่เราอยู่ในกลุ่มที่1ของเซิร์ฟปะอุ๊ย นี่ <coughs> ที่1ของเซิร์ฟที่ด้วย <coughs> บางคนอาจจะบอกว่าไม่เชื่อไม่มีหรอกมั้งขี้โม้ เอ้ย บอกว่า แต่มันมีนะคะ อุ้ยเยอะแล้ว อุ้ยนาซา <coughs> ที่จริงแล้วอ่ะมีนะคะ บางคนอาจจะเคยเห็นนะคะว่าคนที่ชนะเขาชนะได้ไง เพราะว่ามีแต่ละกลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มนั้นก็จะต่างความต่างคำ คนละหนกัน แต่กลุ่มคนที่แพ้เนี่ยดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือจุดเยอะแถม ไม่มีพวกตัวใหญ่มากวนเอากระตุกกระตุก ไม่ได้กระตุกกระตุกเพราะอะไรนะคะ ไม่ได้เพราะบอมีฟรีนนะคะ แต่เป็นเพราะไอ้นี่เราได้ไปพวก โอ๊ยมันบางทีมันก็มีไวรัสบ้าง โอ้โห เขาบอกว่าที่การกระตุกเกิดการกระตุกหรือที่เขาเรียกกันว่าแหลกเนี่ยเกิดจากโอ้ย คนไทยเนี่ยชอบไปโหลดเยอะ ก็เราก็ ไม่ได้โหลดเยอะเท่าไหร่เนาะ <coughs> ก็เกิดจากการโหลดเยอะแล้วก็เป็นไวรัสที่เครื่องจึงให้เกิดการกระตุกกระตุกกระตุก ซึ่งถ้า คุณไม่เป็นไวรัสคุณลองอัดโมบิซีนดูนะคะ เพื่อนๆเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นไวรัสเครื่องไม่ได้เป็นไวรัส นะคะก็ลองอัดโมบิซีนดูคุณจะรู้ว่าไม่กระตุก <coughs> ไม่ใช่อย่างที่คนพูดว่าอีอวดโมบิซีน สนับสนุนโมบิซีนนะสิ ก็เลยชมโมบิซีนขนาดนั้นน่ะไม่ใช่นะคะ ก็คือโมบิซีนเนี่ยเขาดีจริงๆแต่แค่คุณอะ ไป เอ๊ะ เรียกว่าอะไร คุณอะไปกล่าวหาเขาไม่ดี เห็น ครั้งนั้น ในเว็บมีคนหนึ่งเขาบอกว่า โมบิซีนอัดแล้วกระตุกโมบิซีนอัดแล้วไม่มี <coughs> วิดีโอโมบิซีนอัดแล้ว ก็โอ้โหแบบ ทำไม่เป็น โอ้โหแบบเกิดการทะเลาะวิวาท แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะคะ ก็คือแบบ เขาทำมาสุดกำลังใจแล้วเนาะ เรากำลังคุยเรื่องอาก้า เก็บอาก้าอยู่แล้วเรามาเกี่ยวอะไรเกี่ยวพันอะไรเรื่องโมบิซีแล้วเนี่ย มันเริ่มจะแปลกประหลาดแล้ว <laughs> อุ้ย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  นี่นะคะ9กลุ่มเนี่ย <coughs> Ok อยาก นี่สองคนนี้เขาเจอกันดีกว่า สองคนนี้เจอกันนะจ๊ะ <coughs> มีอยู่9กลุ่มนะคะบางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้ยินเรื่องนี้ <coughs> อันนี้นะคะ <coughs> ไม่รู้นะคะมีคนหนึ่งเนี่ยเขาเล่าลือกันนะคะว่ามีข่าวลือว่า <coughs> ในอาก้านะคะเกมอาก้าเนี่ยมีอยู่9กลุ่มนะคะที่พวกเราเล่นกันเนี่ยเราไม่ได้อยู่แบบที่เดียวกันหมดนะคะบางทีเราก็จะเกิดผิดที่อุ้ยมันเพิ่มพลังให้กันอุ้ย นะคะ แบบไม่ได้เกิดที่เดิม นั่นแหละอุ้ยทำไมตรงนี้จุดเยอะจัง ที่ไม่ได้เกิดที่เดิมก็เพราะว่ามันมีอยู่9กลุ่มที่จะช่วยแบ่งเบา ภาระหนักของอาก้าก็คือถ้าในนี้มันมีอยู่1,000 กว่าคนเนี่ยมันก็คงไม่เต็มหน้าจอแล้วมั้งคะ ก็คือมันก็คงแบบ ไม่เต็มแมปแล้วล่ะ มันคงเต็มแล้วล่ะ เราก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะคะ ข่าวลือเขาบอกกันอย่างนี้ค่ะ เพราะว่า มีพี่เขาคนหนึ่งนะคะ เขาจำเพื่อนได้ ซึ่งมันอยู่ในโทรศัพท์ด้วยค่ะเขาจำเพื่อนได้ว่าเพื่อนเขาชื่อ จำไม่ได้ เราจำไม่ได้แต่เขาจำได้นะคะ เพื่อนชื่ออะไร แล้วทีเนี้ย <coughs> เขาตาย เขาเลยจากกับเพื่อนแล้วทีนี้เขาเลยตามหาเพื่อนทั้งแบบ จน <coughs> แบบได้ที่ 10มั้ง ก็เลยแบบ <coughs> เขาก็เลยบอกว่าสงสัยคงมาอีกแบบนึงหรืออีกกลุ่มหนึ่ง เราก็เลยสงสัยบ้าง เราก็เลยจะค้นหาคำตอบวันนี้ แต่ ว่าอุ้ย เราไม่มีเพื่อน ก็เลยค้นหาคำตอบไม่ได้นะคะ อยากอยู่ในกลุ่มคนที่แพ้ เราไม่มีเพื่อนเราก็เลยค้นหาคำตอบไม่ได้ อยากมีเพื่อนนะคะ ใครอยากจะมาเล่นเป็นเพื่อนเนี่ยก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะอุ้ยเกิดแล้ว ใครอยากจะแบบ ใครอยากจะเป็นเพื่อนเนี่ยก็บอกกันได้เลยนะ แต่ว่าอย่างแรกเลยที่ขอ ก็ต้องอุ้ยขึ้นเลย ก็ต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยอย่างแรกเลยขอเลย อุ้ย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 อ้าวเฮ้ยเรารอดจากสถานการณ์ครั้งนี้ได้ ปาฏิหาริย์ชัดๆอุ้ย โหสถานการณ์ครั้งนี้เราอยู่ในกลุ่มสงครามอุ้ยกระตุกกระตุกแลกแลกโอ้โหนั่นแหละแหลกเข้าเครื่อง สถานการณ์ครั้งนี้ ไม่รู้รอดพ้นมาได้ไงแต่ไอตัวสี่เหลี่ยมนั้นแค้น RattanaTV แค้นเลยครับอุ้ยอุ้ย อุ้ย แบบปวดเมื่อย ปวดเมื่อยร่างกาย โอ้มา ขอโทษที่ฉันบอกเธอว่ารักซ้ำๆเธอคงไม่ต้องตอกและย้ำไม่ต้องการ ก็ใครบอกว่ามีอารมณ์คับขันนี่ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะเราชอบคนชมว่ามีอารมณ์คับขันเนอะ <coughs> ใครชอบขำๆนะคะก็ต้องไปดูอย่างแรกเลยต้องไปดู <coughs> ที่ไม่ใช่ ที่ใช่เกมดิจำได้ว่าที่ขำๆก็คือพี่โบ๊ทพี่เป้เนี่ยแหละขำเนี่ยแหละ แต่ที่ขำแบบไม่เล่นเกมนี่ ก็ต้องมีเดอะสกาแล้วนะคะต้องมีเดอะสกาเท่านั้นด้วย เพราะว่าอันนั้นขำจริงนะคะ ส่วน beatbox นี่ลองไปดูนะคะ แต่งหน้าแบบดีเจโซดาหรืออะไรเนี่ยแหละค่ะ เขาจะมี beatbox นะคะ แต่เตือนนะคะว่า 18 บวกนะคะ ก็ต้อง beatbox จุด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 อุ้ย แบตจะหมดอู้เหือ ไม่รู้นะคะว่าท่านผู้ชมจะเห็นหน้าจอดำหรือเปล่านะคะ หรือเห็นแบบเมื่อกี้นี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ก็สำหรับวันนี้ อุ้ย เดี๋ยวต้องปิดหน้าจอนี้ก่อนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ see you.